สวัสดีค่ะ วันนี้ครูไก่จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชิมกล้วยที่สวนกันค่ะ วันนี้จะมีกล้วยทั้งหมด สาม ชนิดเลยนะคะ ที่จะชิมให้เพื่อนๆชมนะคะ ชนิดแรกนะคะ เป็นกล้วยหอมจำปานะคะ เดี๋ยวเราจะมาปอกเปลือกแล้วก็ให้เพื่อนๆดูผลด้านในนะคะ นี่นะคะ หลายคนบอกว่ากล้วยชนิดนี้มีเมล็ดนะคะ แต่ว่าทางที่สวนของเราไม่มีเมล็ดเลยนะคะ นี่นะคะ ผลด้านใน เหมือนกล้วยไข่เลยนะคะ ไม่มีเมล็ดค่ะ เนื้อเนียนละเอียดรสชาติอร่อยมากนะคะ นี่นะคะ ดูผลอีกครั้งนะคะ ชนิดต่อไปนะคะ ชนิดนี้เป็นกล้วยนมสาวนะคะ แต่ว่าหวีนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์มากนะคะ ผลจึงเล็กมาก เดี๋ยววันนี้จะมาชิมให้เพื่อนๆได้ดูเนื้อด้านในนะคะ มีสุกอยู่หนึ่งผลพอดีนะคะ เปลือกค่อนข้างเหนียวนะคะ มันจะเป็นจุกอย่างนี้นะคะ จุกแหลมนะคะ เปลือกเนื้อเหนียว เปลือกหนานะคะ แล้วก็เหนียว นี่นะคะ เนื้อด้านใน เนื้อหวานมากๆค่ะ เนื้อหวานมากๆ หวานฉ่ำเลยนะคะ กล้วยนมสาว ไม่มีเมล็ดนะคะ ไม่มีเมล็ดค่ะ อร่อยมากนะคะ ชนิดที่สามนะคะ กล้วย King of Red นะคะ นี่นะคะ เวลาสุกจะเริ่มมีผลออกเป็นสีเหลืองนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เริ่มเหลืองแล้ว นี่ แต่ถ้ามันยังไม่สุก มันจะเป็นสีแบบนี้อยู่ นี่ ข้างนี้สุก ข้างนี้ยังไม่ ยังไม่สุกนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะปอกดูผลด้านในนะคะ ให้เพื่อนๆชมนะคะ เปลือกค่อนข้างเหนียวเลยนะคะ เหนียวมากนะคะ นี่นะคะ เปลือกเหนียว ผลด้านในนะคะ เนื้อ เนื้อจะเหนียวนะคะ เนื้อเหนียว อืม คล้ายๆกินอยู่ด่าง คล้ายๆกินอยู่ด่าง เหนียว แล้วก็รสชาติตอนนี้มันยังไม่งอมจัดนะคะ ก็จะมีรสเปรี้ยวอยู่ คล้ายๆกับไข่พระจันทร์นะคะ มีรสเปรี้ยว แต่เนื้อสัมผัสคล้ายๆกับกล้วยเล็บมือนางนะคะ เป็นเหนียวๆความเปรี้ยวใกล้เคียงกับกล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยน้ำว้าความเปรี้ยวจะใกล้เคียงกัน แต่ก็มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะคะ กล้วยชนิดนี้ King of Red นะคะเพื่อนๆเปรียบเทียบผลทั้งสามชนิดให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ รอบหนึ่ง ชนิดนี้ King of Red นะคะ King of Red อันนี้นมสาว อันนี้หอมจำปานะคะ ผลเรียวเล็ก สวยงามนะคะ หอมจำปาผลเรียวเล็กเลยเนี่ยนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดถูกใจ กดติดตามให้เพจของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ